สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันมีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้เดินทางเยือนตะวันออกกลางนะครับในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไปพบกับทางด้านมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานของซาอุดีอาระเบียนะครับเพื่อที่จะพบปะหารือกันเรื่องของกำลังการผลิตน้ำมันนั่นก็คือของกลุ่มโอเปกและก็โอเปกพลัสนะครับ การเดินทางในครั้งนี้เครื่องบินของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นขนาบด้วยเครื่องบินขับไล่ Su-35 เอส ซึ่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยแพร่ภาพขณะที่ฝูงบินนี้กำลังบินอยู่ข้างๆเครื่องบินอินยูซิน อิล เก้าสิบหก ของผู้นำรัสเซียที่บินจากรัสเซียมุ่งหน้าสู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในอาบูดาบีประธานาธิบดีชีคโมฮัมเหม็ดบินซายิสอัลนายานเรียกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าเพื่อนรักและเครื่องบินของ ยู เอ อี ให้การต้อนรับประมุขของรัสเซียด้วยการบินปล่อยไอพ่นเป็นสีธงชาติหลังจากที่เครื่องบินของรัสเซียนั้นได้ลงที่สนามบินของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ต้องบอกว่าเวลานี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้บอกกับชีคโมฮัมเหม็ดบอกว่าความสัมพันธ์ของเราส่วนใหญ่สืบเนื่องจากจุดยืนของคุณนะครับ ยู เอ อี คือคู่ค้าหลักของรัสเซียในโลกอาหรับปูตินบอกว่ารัสเซียและ ยู เอ อี ร่วมไม้ร่วมมือกันในฐานะสมาชิกโอเปกพลัสซึ่งมีกำลังผลิตน้ำมันรวมกันคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันโลกพร้อมบอกว่าทั้งสองฝ่ายยังได้มีการหารือเกี่ยวกับความขัดแย้งอิสราเอลและฮามาสและความขัดแย้งของยูเครนด้วยหลังเสร็จสิ้นภารกิจในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเดินทางต่อไปยังซาอุดิอาระเบียพร้อมกับได้พบปะหารือกับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ปูตินเดินทางเยือนภูมิภาคตะวันออกกลางครั้งสุดท้ายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยในคราวนั้นเขาได้พบหารือกับอัญญาตอเลาะห์อาลีคอมเมนีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านในกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านขณะเดียวกันการเดินทางครั้งนี้ยังเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเพียงครั้งที่สามของผู้นำรัสเซียนับตั้งแต่เขาสั่งกองทัพนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ตามหลังจากอิหร่านและก็จีนที่เขาเดินทางไปเยือนก่อนหน้านี้และมีขึ้นในขณะที่รัสเซียนั้นกำลังหาทางเพิ่มอิทธิพลของพวกเขาในตะวันออกกลางทางด้านมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานผู้นำโดยพฤตินัยของซาอุดิอาระเบียให้การต้อนรับปูตินจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันโดยมีการเผยแพร่ภาพผ่านสถานีโทรทัศน์ที่บอกว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นขีดขวางพัฒนาการในความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านซาอุดิอาระเบียนี่คือสิ่งที่ปูตินบอกกับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานพร้อมเชิญมกุฎราชกุมารเดินทางเยือนกรุงมอสโกประเทศรัสเซียผู้นำรัสเซียยังบอกนะครับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราทุกคนที่ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลและดำเนินการต่างๆกับคุณในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคการพบปะกับเรานั้นเป็นสิ่งที่ถูกที่และก็ถูกเวลา ทางด้านมกุฎราชกุมารก็ตอบกลับว่าความร่วมมือทวิภาคีตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือที่สนับสนุนส่งเสริมความมั่นคงและจะเดินหน้าต่อไปให้มากขึ้นในอนาคตท่ามกลางความตึงเครียดมากมายในตะวันออกกลางเวลานี้การพบปะหารือระหว่างผู้นำทั้งสองก็มีการหารือเกี่ยวกับตลาดน้ำมันเช่นเดียวกับแนวโน้มต่างๆในสถานการณ์ส่งเสริมเพื่อลดความตึงเครียดในตะวันออกกลางด้วยการพบปะหารือนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความตึงเครียดในฉนวนกาซานับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นถูกศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ออกหมายจับฐานก่ออาชญากรรมสงครามต่อการรุกรานยูเครนเขาไม่เข้าร่วมการประชุมกลุ่มบริกในแอฟริกาใต้เมื่อเดือนสิงหาคมเนื่องจากแอฟริกาใต้ให้การรับรอง ไอ ซี ซี เพื่อหลีกเลี่ยงก่อประเด็นถกเถียงทางการเมืองจะทำให้ผู้นำของแอฟริกาใต้นั้นรู้สึกไม่สบายใจอย่างไรก็ตามทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดีอาระเบียไม่ได้ลงนามในสนธิสัญญาก่อตั้ง ไอ ซี ซี นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้มีพันธสัญญาที่จะต้องจับกุมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและภารกิจต่อไปของผู้นำรัสเซียนั้นก็จะดำเนินการนะครับให้การต้อนรับทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำของอิหร่านที่จะเดินทางมาพูดคุยที่กรุงมอสโกในวันที่ เจ็ด ธันวาคมในขณะที่ทั้งสองประเทศกระชับความสัมพันธ์อย่างเหนียวแน่น